ฮีตเตอร์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะนี่ก็คือแบบที่ ใช้ ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีปลั๊กเสียบแบบนี้เราก็เวลาใช้เราก็เสียบปลั๊กใช่ไหมคะ แล้วก็เสียบปลั๊กค่ะ มันจะเป็นแบบเสียบปลั๊กแล้วก็เป็นแบบใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันก็นี่เลยค่ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบน้ำมันนะคะ ก็จะใส่น้ำมันก๊าซค่ะ ที่บ้านเราก็จะมีถังเก็บน้ำมันก๊าซแบบนี้นะคะเราก็จะให้ทางสหกรณ์เนี่ยเขามาเติมให้นะคะเราเป็นสมาชิกสหกรณ์จ้ะ ถ้าบ้านไหนไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์เราก็สามารถเอาแกลลอนเนี่ยไปซื้อที่ปั๊มน้ำมันได้ค่ะที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ใส่น้ำมันไปจนเต็มนะคะตายวันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ฉันก็ทำ แบบหกนิดหน่อยนะคะปกติก็ไม่ได้หกนะพอทำวิดีโอปั๊บหกเลยจ้ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็หิ้วเข้าไปใส่ในเครื่องในบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ปุ่มเนี้ยคือปุ่มเปิดปิดนะคะ พอเราใส่น้ำมันได้สักประมาณ แป๊บหนึ่งนะคะรอให้เขาแบบน้ำมันเขาลงไปถ้าเปิดเลยมันจะไม่ได้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเปิดปิดตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตรงเพิ่มอุณหภูมิความร้อนก็ตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันจะมีเพิ่ม20องศาถ้าต้องการร้อนๆแต่ถ้าเรา ต้องการลดก็ตรงนี้ค่ะตัวนี้ก็จะลดไปเรื่อยแต่โดยปกติแล้วการก็จะใช้ประมาณไม่เกิน20นะ โดยปกติก็17 18ถ้าร้อนก็ลดลงไปอีกนะคะ แต่ก็ถ้าร้อนมากก็ปิดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เปิดแต่ก็รอ ตอนเปิดก็รอสักพักหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีแดงแบบนี้แล้วก็รอให้เขาทำงานแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะแบบ เนี่ยจะมีเสียงแบบนี้ค่ะ นี่ฟึบแล้ว ก็จะมีแบบว่า ไฟติดตรงนี้ค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะเนี่ยไฟติดข้างล่าง เป็นไฟเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นไฟตัวไฟออกมาเลยค่ะ ไม่ใช่เป็นแบบ เหล็กเป็นลวดอะไรแบบนี้นะคือมันจะมีตัวไฟออกมา มันก็จะมีลวดข้างในนั่นแหละแต่มันก็จะมีไฟออกมาด้วยเนาะ แล้วมันจะมี ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเพื่อน ก็ เวลาเรานอนเนี่ยการเวลานอนจะไม่เปิดนะคะ เวลานอนจะไม่เปิด ฮีเตอร์ใดๆทั้งสิ้นก็จะนอนแบบทั้งอย่างนั้นแต่ละเราจะทำให้ห้องเราอุ่นก่อนนะคะแล้วก็ ถึงนอนค่ะตอนเช้าเราก็อาจจะตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิด สักหน่อยเวลาเรารู้สึกหนาวตอนแบบ6 โมงอะไรประมาณนี้แล้วก็เปิด เปิดรอตอนที่เราตื่นเราจะได้ไม่หนาวมากนะเพื่อนเออ เนี่ยเวลาปิดบางทีเขาจะตัดไปเองนะ ถ้าเขาเกิดความร้อนมากๆเนี่ยเขาจะตัดไปเองค่ะ เราต้องการเพิ่มก็ตรงนี้นะคะ ต้องการลดก็ตรงนี้ค่ะ ต้องการปิดก็ตรงนี้ค่ะ คือปุ่มนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ เออ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะการก็ไม่เคยไปยุ่งเลยค่อยปิดเปิด แต่เครื่องนี้ก็คือมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเป็นฝุ่นเยอะๆเนี่ยเขาจะไม่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องขยันทำความสะอาดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ
ฮีตเตอร์แบบนี้เรียกว่าแฟนฮีตเตอร์ค่ะ เป็นหนึ่งในชนิดของฮีตเตอร์ในประเทศญี่ปุ่นจ้า